อะไรคะปลำปลำปลำอ๋อปลำปลำปลำ ปลำปลำปลำ เห็นว่าค่ะ
Mamma, det här är
ฮะ อะไรนะคะ อ๋อติตามาม่าติตาแล้วค่ะลูกค่ะมาม่าติตาแล้ว หนูนาจะให้มาม่าทำอะไรคะ พรุ่งนี้ไปร้านไทยกัน โทษด้วยค่ะเวียนหัวบ่ข่อยสิหัก ข่อยสิหักพี่น้อง ข่อยสิหักข่อยสิหักค่ะ ข่อยก็เลยมาตำบักกอกิน ตำบักกอข่อยเอามาตะบ้านตะภาคตั้งแต่สต็อกโฮล์มด้วยค่ะเนี่ยข่อยเอาบักกอมาสมีละข่อย วันจันทร์ บักกอเลยค่ะเพราะว่าลื้อตู้เย็นแล้วมันเหลือสมีข่อยก็เอามาสมีแล้วก็ดอกแค แล้วก็อัน อันอันนี้นำแคบหมูบักเคียข่อยก็เอามาปุ่นมามานำเอามานี่คือหมายความว่าเขาเอามาไว้นำเพราะว่ามามือแรกเขาบ่เขาบ่ได้ไปซื้อของดอกค่ะมามือแรกเขาบ่ได้ไปซื้อของไปซื้ออีหยังดอกเขาเขาเอามันมานำเลย ถั่วพูข่อยมาเคีย ดอกแค่สองดอกเสียดายมัน อาหาร อาวุธ
Ska du äta som tam?
อืม อาวุธ ข่อย
Vill du inte ha lite julmat?
นะว่าดีหมด
Svensk julmat.
สเวนอยู่หมดบัวเห็นว่าพี่น้อง มันข่อยอดบ่ได้ไง อืม
Maskinen är klar, jag öppnar här.
นะ
Släpper ut värmen.
อ๋อ ส้มตำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าข่อยกินอาหารคริสต์มาสกับปู่กับย่าข่อยแล้ว
Jag tar en snus.
Ja, vad, vad är det med det?
กินอาหารสนุกกับปู่กับย่าแล้วข่อยสิมากินส้มตำ
Ja.
ต่อไปที่นี่พ่ออีแม่ข่อยผักข่อยก็เอามามันบ่เหลือดอกที่รัก We go Thai Thai เอ่ออ่า
Mm.
boutique also
Yeah, we go look for it. I, I looked at mir eller karta.
อ๋อ
The map.
อ๋อ
Och jag måste gå på kortskjortan.
If they open, I don't not sure they open, but we go look.
อ๋อ โอเค ไอก็จะกินส้มตำ
Borlänge.
อ๋อมาเล่นเนี่ย
Borlänge.
จากอยู่ทางใดล่ะพี่น้องเอ้ยข่อยก็บ่รู้ดอก ผัวพาไป ข่อยจะเฮ็ดบักกอตอนนี้ไงโคโลคีรีเด้ค่ะข่อยต้มเขา
Jaha.
ข่อยจะเฮ็ดโคโลคีรีของข่อย
Kommer med. Fan, kommer Kalle upp från den här?
ตอนบักกอข่อยมันสิเป็นโคโลคีรีเด้ค่ะตอนน้อยๆข่อยบ่มักกินข่อยจะเฮ็ดตอนโคโลคีรีใหญ่ๆกินแล้วมันยำก้อมๆๆดีตอนใหญ่ๆตอนนี้ตอนใหญ่ๆนี่หน่วยเดียวนี่หน่วยหน่วยนึงเนี่ยค่ะ มันสิบ่ได้หลายเด้ค่ะแต่แต่ถ้าขูดได้หลายครกแต่ถ้าสับแบบนี้ได้หน่อย
På golvet där.
หน่วยนึงนี่จะได้อยู่ประมาณสองครก
Det börjar ramla.
เขาประหยัดกินเขาก็ขูดเอา เขาบ่ประหยัดกินก็ตำคือข่อย เฮ็ดตอนใหญ่ๆโคโลคิลีเอ้ย ใส่แครอทหน่อยนึงแต่มื้อนี้บ่มีแครอทบ่ได้เอาแครอทมานำ เพราะว่าพอมาถึงน่ะพี่น้องเฮาเหมือนคือจังเฮามาสิมาจากเมืองเมืองไทยล่ะค่ะเฮาอย่ามาคาดหวังข้างหน้าว่าเฮาสิไปซื้อของ พอมาถึงเมืองนอกแล้วเราจะไปซื้อของได้ไม่มีทางคุณจะต้องเหนื่อยเฮาจะเฮาสิเมื่อยการเดินทางเฮาคือกันคือจังว่ามาภาคเหนือค่ะอีหยังพอเอามาได้ขอมาหมดเพราะว่าข่อยคิดว่าไม่มีเวลาที่เราจะไปซื้อของเด็ดขาดอาหารไทยอยู่นี่ก็บ่แม่นว่าไปหาง่ายๆคือแถวสต็อกโฮล์มไงสต็อกโฮล์มอ่ะข่อยโชคดีเนี่ยตัว ข่อยมีผัว อยู่ในเมืองเกิดอยู่ในเมืองซื่อ ถ้าข่อย มันเลยหากินง่ายไงคะพี่น้อง
Det kan ju bli
Många jävla odlare.
ถ้ามันอยู่แถวบ้านนอกคือจังมันก็คือจังบางเมืองไทยนี่แหละค่ะพี่น้อง
Nu odlar.
มองอีสานบ้านเฮาชุมแพ ขอนแก่นบ้านเฮาตะกี้มาสิมีอาหารฝรั่งกินเนาะ มันก็บ่มีมันก็มีแต่ในกรุงเทพ มันก็เป็นบางเมืองบางจังหวัดคือกัน อาหารฝรั่งเขาก็บ่ไปเข้าไปขายให้พวกเฮากินของมันแพง import ไปแม่นบ่ล่ะคือจังเมืองนอกเอ้ย ภาคเหนือ คนไทยเขาก็บ่ใครมีเอามาขายจังซี่ก็บ่พอมันบ่พอสิได้เขาสิมาให้หยังคนไทยบ่อยู่หลายเขาก็บ่เอามา อืม ข้อยก็สิใส่บักนาวหน่อยเดียว อาหารข้อยคืนนี้อันนี้ข้อยก็ประหยัดกินเอาดอก ข้อยย้านมันบ่มีให้ข้อยกิน ใส่บักนาวหน่อยนึง เก็บไปตำ เก็บไปตำอีก ใส่บักเขียนำ เขียหน่อย มาวินูหาส้มตำนี่ มา วินูหาส้มตำเนี่ยนี่ นี่
Släng den.
เขียหน่อย เขียเขีย เฮ็ดง่ายๆค่ะ โอ้ สิหักแตกพี่น้องเอ้ย ข้อยสิตำแบบมั่วๆตำแบบง่ายๆ ที่แบบง่ายๆบ่ต้องลีลา เพราะว่า เพราะว่าอีหยังวะติค่ะ เพราะว่ามัน มันบ่แม่นบ้านเฮา มันบ่สะดวกสบาย บ่ต้องเอาหยังมาหลายข่อยบ่เอาปลาร้ามา
Vill du inte ha?
มันเหม็นข่อยก็บ่ต้องเป็นต้องมากินปลาแดกอยู่นี่
Kunde jag äta upp chips istället?
Ja.
ข่อยสิตำรวมกันเฮ็ดคือจังเด็กน้อยเลี้ยงควายบ้านเฮา
Jag saknar på
เด็กน้อยเลี้ยงควายบ้านเฮา
en lördag
อืม
fotbollskväll.
ถั่วเปียก กินง่ายๆข่อยบ่ใส่บักถั่วเด้ตำส้มตำ
O S
บักถั่วเฮ็ดให้อาหารจืด ถั่วเนี่ยเวลาตำส้มตำแล้วใส่ถั่วเนี่ยมันสิบ่แซ่บมันสิเฮ็ดให้อาหารส้มตำจืด
Hade dit
กับกระ
inte ha.
กระเทียมนี่ยังไม่จืดเท่าบักถั่วตำบักถั่วลองเบิ่งแม่ ปล่อยไว้สิบนาทีมันสิจืดมันสิได้กินบักถั่วหินหินหินขึ้นมารสชาติสิบ่แซ่บจ้ะ จะใส่บักถั่วตำส้มตำก็คือตำส้มตำถ้าใส่บักถั่วแล้วก็กินณตอนนั้นตำตอนนั้นกินตอนนั้นเลยสิแซ่บ
Jag ska ordna
ข่อยตำบักพริกมาตั้งแต่พุ่นตะบ้าน
lådan till
ข่อยตำบักพริกมาพร้อม
Käkar upp sig, sen går några.
บักพริกเนี่ยค่ะมาอยู่เมืองนอกมาใหม่มีความหมายมีความหมายเด้คนบ่รู้จักมาอยู่เมืองนอกใหม่ข่อยมาอยู่เมืองนอกใหม่เห็นบักพริกหน่วยเดียวเสียอ่อนซ้อน มันมีค่ามหาศาลเพราะว่าเขาเพิ่งมาเหยียบสวีเดนแล้วเขาบ่รู้จักมองไปซื้ออาหารไทยความรู้สึกนะ ผัวสิพาเขาไปแอนเดียพาข่อยไปเมดมองใดที่เป็นร้านอาหารไทยแอนเดียสิ search หาเมดมองใดที่ก้านบะใกล้บ้านเจ้าของผัวข่อย เนี่ยอยากกินบักพริกกินเอาใช่อยากกักกินกับข้าวกับปลาแดก อันนี้ข่อยบ่ได้พูดถึงใครนะข่อยพูดถึงตัวตนของข่อยผู้ใด เอาไปเปรียบเทียบไป compare เอา compare ก็คือเปรียบเทียบ compare เอา นั่นแหละค่ะ ไปเอาไปโฟแชทเอาโฟแชทก็โฟแชท compare โฟแชทสวีเดน
Skulle jag gå och träna på Sats?
compare เปรียบเทียบ
Skulle jag gå upp en timme tidigare på vardagarna och gå och kunna träna timmar.
ข่อยก็สิตำมาเลยค่ะพี่น้องผงชูรสข่อยก็เอามานำ อันนี้ข่อยสิเก็บไว้เห็นบ่ อยู่เมืองนอกมันต้องออมป้อมแอมแปมถ้าบ่ออมป้อมแอมแปม บ่ได้มันต้องออมป้อมแอมแปมเพราะอยู่เมือง
Ja, ja, ja.
นอกมันไม่มีของฟรี
Det är det jag
เขาบ่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์แต่แต่ไปซื้ออาหารได้พี่น้องอยู่เมืองนอกบ่ได้ลำบากค่ะ เมืองนอกขอให้มีงานทำจบบ่ได้ลำบาก ต้องต้องต้องรู้จัก อ่าเหตุผล ตอนต้นกับตอนปลายเด้ฟ้าก็ลำบากคืออย่างจริงๆอยู่เมืองนอกไม่ได้ลำบากเลย ทุกที่ทำงานหมด ทุกๆเมืองเฮาอยู่เมืองไทยเฮาก็เฮ็ดงานเฮาก็เป็นลูกชาวนาเฮาไปอยู่เมืองนอกเฮาก็ปรับเปลี่ยนเฮาแต่ขอให้มีงานเฮ็ดชีวิตจบ ขั้นตอนต่อไปสิตำบักกอคั่นเอา มันบ่มีข่อยบ่เอาครกเอาสากมาข่อยหนัก มันหลายๆมันหลายๆโอเคเนาะค่ะเนาะ คลิปใหม่จังอีนี่กัน ปาบปาบค่ะของส้มตำ
Bara sex.